ติดตามเรื่องราวของเชียงใหม่ด้วยกันที่นี่กับรายการ Chiangmai Variety Talk กับผมสราวุธแซ่เตี๋ยว นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่
ช่วง Variety Talk
แปดโมงสามสิบห้านาทีครับคุณผู้ฟังครับกลับเข้าสู่ Chiangmai Variety Talk ในช่วงที่สองช่วงนี้นะครับเป็น Entertainment Talk คุยกันเรื่องของหนังนะครับเรื่องของกินเที่ยวนะครับเรื่องของความบันเทิงสนุกสนานให้คุณนั้นได้ใช้ ชีวิตนะครับได้ใช้เวลาในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์อย่างสนุกสนานกับครอบครัวด้วยนะครับ ย้ำอีกครั้งครับติดตามรายการทางออนไลน์ได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เชียงใหม่เรดิโอ ดอท คอม นะครับ ติดตามรายการย้อนหลังรวมถึงฝากข่าวประชาสัมพันธ์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท CMV Media ดอท คอม แล้วก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เชียงใหม่ Variety Talk ด้วยนะครับขออภัยในความไม่สะดวกในเรื่องของการเข้าใช้ข้อมูลในช่วงนี้นิดนึงสำหรับเว็บไซต์ของรายการนะครับอีกสัก จะเร่งให้เร็วที่สุดก็แล้วกันนะครับติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์กับทางรายการได้นะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หก เก้า หก เก้า ห้า ครับ Variety Talk วันนี้ครับช่วง Entertainment Talk น้องเนยวีรากรลานาพันธ์อยู่ในห้องส่งเรียบร้อยแล้วครับ
ช่วง Entertainment Talk คุยเรื่องกิน เที่ยวช็อปถูกใจ อัปเดตหนังฟังเพลงเพราะ ดำเนินรายการร่วมโดย คุณวีรากรลานาพันธ์
สวัสดีครับน้องเนยครับ
นะสวัสดีครับคุณทิติพันธ์แล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ
ครับโอ้โหเริ่มต้นมาเพลงสนุกมาก นะครับภาพยนตร์เรื่องนี้วันนี้มี
อ่า
อะไรจะมาเล่าให้ฟังบ้างครับ
นะก็ ช่วงนี้มีอะไรใหม่ๆเยอะนะ
ครับ
ก็อย่างไมค์ไมค์ที่ผมใช้พูดเนี่ยก็เป็นไมค์อันใหม่นะ
เสียงดีด้วยนะครับเนี่ยฟังจากเฮดโฟนเสียงดีมากครับ
ใช่ครับ นะใช่ครับก็ ดีดีกว่าอันเก่าแน่นอนอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ พูดถึงอะไรใหม่ๆเนี่ยก็มีภาพยนตร์ใหม่ๆเข้ามานะอย่างสัปดาห์ที่แล้วก็เป็น
ครับ
The Amazing Spider-Man สอง
ครับ
นะส่วน สัปดาห์นี้ก็คือเมื่อวานนะนะครับที่ได้ไปชมมา
ครับ ครับ
ก็ตอนแรกก็มีตัวเลือกอยู่
ฮะ
สองตัวเลือก
ครับ
หนึ่งในนั้นก็คือ Oculus ส่องให้เห็นผีนะนะแต่ว่า
โอ้เนี่ย น่ากลัวน่ากลัวนะ
ไม่แต่ว่ามันแบบว่าถ้าถ้าเกิดว่าไปนั่งดูเนี่ยแล้วเวลากลับบ้านมานอนเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าจะนอนหลับหรือเปล่า
<laughs> กลัวเหมือนกัน
เนี่ยก็
อืม
เลยโผล่มาเป็น อีกเรื่องหนึ่งแล้วก็คือก็คือเรื่องนี้ The Bad Neighbor เพื่อนบ้านมหาบรรลัย นะ
ครับ เป็นไงบ้างครับดูแล้วเป็นไงบ้าง
ก็นะครับ ก็ ผู้กำกับภาพยนตร์ก็คือนิโคลัส สโตเลอร์
ครับ
แล้วก็ เขียนบทภาพยนตร์โดยแอนดรูว์ เจ โคเฮนแล้วก็เบรนดัน โอไบรอัน
ครับ
ก่อนนักแสดงนำก็มีเซธ โรแกน แล้วก็โรสเบิร์นแล้วก็แซค เอฟรอน นะครับผม ก็สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ Bad Neighbor เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ครอบครัวแรดเนอร์ซึ่งประกอบไปด้วยแม็กแรดเนอร์ที่เป็นพระเอกแล้วก็ เคลลี่แรดเนอร์ ก็เป็นสามีภรรยากันแล้วก็มีลูกตัวน้อยๆอยู่หนึ่งคน
ครับ
นะเขาก็มาอยู่บ้านหลังหนึ่งเนี่ยมาอยู่ได้ใหม่ๆเลย อยู่ได้ไม่นานก็พยายามที่จะ ปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมของที่นี่ ข้างบ้านเนี่ยเขากำลังประกาศขายกันอยู่นะ
ครับ
ก็กำลังนั่งลุ้นกันอยู่ว่า นะใครกันน่าจะเข้ามาเป็นเพื่อนบ้านใหม่ของเขา นะ
ก็คือชีวิตครอบครัวก็อยากจะอยู่บ้านที่ สงบอะไรประมาณนี้นะครับ มีลูกเล็กๆเงี้ยนะครับ
นะใช่ครับ
สงบนะ
แต่ว่า ถ้ามันสงบสุขแบบนั้นหนังก็คงขายไม่ออก
<laughs> ครับ
นะก็เป็นบ้านข้างๆก็กลายเป็นบ้านของก๊วนกลุ่มนักศึกษาของพวก บ้านเดลต้าไซ
ครับ
นะก็เป็นก๊วนนักศึกษามหาวิทยาลัยประมาณก็หลายสิบคนเลยทีเดียว
ครับ
ก็ นำโดยเท็ดดี้แซนเดอร์ ก็คือแซคเอฟรอนนั่นแหละก็
ครับ
เป็น ผู้นำเป็นประธานบ้านเดลต้าไซ ก็ พวก ตระกูล แรดเนอร์เนี่ย ก็ อยากอยากจะอยู่สงบสุขไงก็เลย เดินไปบอกเขาว่าเวลาจะจัดปาร์ตี้อะไรกันเนี่ยก็แบบแหน่ keep it down ก็ให้มันเบาๆหน่อย ก็ เท็ดดี้เขาก็บอกว่าน่ะถ้า ก็ถ้ามันเสียงดังเกินไปเนี่ยก็ให้มาบอกครับแต่ว่าอย่าแจ้งตำรวจให้มาบอกกันก่อน
คือกลัวมีปัญหากับตำรวจ
น่ะใช่ครับแล้วก็
อืม
ทีเนี้ยไป แล้วเขาก็ซื้อซื้อวอลมาคุยกันไงคุยกันอยู่ข้างบ้าน
ครับ
ก็บอกว่าให้เบาลงประมาณก็ห้าครั้งสิบครั้งแล้ว ในที่สุดก็ต้องแจ้งตำรวจ
ครับ
ครับผมแล้วพอแจ้งตำรวจเนี่ย วงจรความไว้ใจอะไรเนี่ยมันก็จบลง
คือตอนแรกไปเจรจา
นะตอนแรกครับตอนแรกไปเจรจามีมีไปปาร์ตี้กับเขาด้วย
ดีๆใช่ไหม อ่า
อ่าแต่ว่า ตอนแรกก็ดีๆอยู่แต่ว่าพอเนี่ยพอเหมือนผิดสัญญาอะไรประมาณนี้ความความไว้ใจมันก็จบลงเลย
อืม
อ่าก็กลายเป็น สงคราม ย่อยๆระหว่างข้างบ้านขึ้นมานะ
คือคือตัวเองอะไปทำเสียงดังให้ให้ให้บ้านพระเอกคนนี้เดือดร้อนถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ บอกว่าถ้ามีอะไรก็มาบอกนะอย่าแจ้งตำรวจ
นะใช่
แต่มันทนไม่ไหวจริงๆ
นะทนไม่ไหวจริงๆครับ
พอแจ้งไปก็เลยกลายเป็นตอนนี้แทนที่เป็นเพื่อนบ้านที่ดีด้วยกัน
นะก็
กลายเป็นคู่อาฆาตกันไป
นะใช่ครับเริ่มกัดกันก็ใครก็พูดตรงๆว่า
อืม
ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ใครเกรียนกว่าก็ชนะไปเลย
อืม
ก็สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ต้องขอเตือนอย่างหนึ่งว่าก็จริงๆแล้วก็สมควรจะจัดติดเรทไว้นะเพราะว่า
นะครับ
คือสำหรับผู้ปกครองเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะพาเด็กอะไรไปดูเนี่ยก็ต้องพิจารณาจริงๆเพราะว่ามีมีเรื่องของ
ครับ
ทั้งเรื่องของผู้หญิงเรื่องเรื่องเหล้าเรื่องยาเรื่องกัญชา
เรื่องยาเสพติดอะไรประมาณนี้นะครับ
นะ อะไรประมาณนี้
ครับซึ่งเราก็จริงๆแล้วเราดูเราเราจะเห็นเรื่องนี้กลายเป็น ไม่อยากจะใช้คำว่าธรรมดานะ แต่ว่ากลายเป็นเรื่องที่เราพบเห็นได้มากในภาพยนตร์วัยรุ่นอเมริกันบ่อยๆ
นะใช่ใช่ครับ
นะฮะตั้งแต่สมัยก่อนก็มีหนังดังๆมีหลายภาคหน่อยดังๆก็มีอเมริกันพาย
นะ
นะครับเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่อาจจะเข้าข่าย นะครับ
นะเพราะว่าสังคมนะก็พูดถึงสังคมของ ฝั่งอเมริกันจะไม่เหมือนของฝั่งบ้านเรา
ครับ
เรื่อง อย่างอย่างฝั่งตะวันตกฝั่งอเมริกาเนี่ย ตั้งแต่กฎหมายเรื่องปืนเนี่ยเขาก็เสรีมากกว่าเราอะแน่นอนว่าเรื่องนี้อะไรเนี่ยมันก็
ครับ
ไม่น้อยเลย
ครับ
ก็มีการปลอมบัตรประชาชนไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์อะไรก็มีนะไม่รู้ว่าบ้านเรามีหรือเปล่านะครับ
ครับ
หรือว่าอาจจะใช้ให้คนอื่นไปซื้อให้ อะไรก็ว่ากันไป ก็ ภาพยนตร์เรื่องนี้ครับถึงแม้ว่ามุกมุกจะเป็นมุกที่ออกจะอันตรายไปสักหน่อยแต่ว่า นะโดยโดยรวมแล้วก็ ใช้ได้ สำหรับความเกรียนนะของทั้งสองบ้านที่กัดกันไปกัดกันมา ก็อย่าง ตระกูลแรดเนอร์นะครับก็ นะคิดหาแผนที่จะ ทวงคืนความสงบ ในเมื่อเจรจาดีๆแล้วไม่ได้ผลนะเขาจะทำยังไง
นี่ต้องไปดูเองนะ
นะใช่ครับ
นะฮะแล้วก็พูดง่ายๆคือเขาอยากจะให้นักศึกษาบ้านเนี้ยย้ายออกไป
นะใช่ครับมันมันคุยคุยไม่ไหวแล้วอ่ะก็เลยต้องให้
จะทำยังไงได้ ใช่
นักศึกษาบ้านเดลต้าไซทั้งหลายสิบคนเนี่ย
ครับ
ย้ายออกไป
จัดปาร์ตี้ทุกคืน
นะ จัดจัดปาร์ตี้อ่ะทุกทุกคืนจริงๆ
นะ <laughs> เออสนุกจริงๆอ่ะถามน้องเนยก่อน ภาพยนตร์เรื่องนี้หรือหนังเรื่องนี้นะครับดูแล้วรู้สึก ชอบตรงไหนบ้าง
นะก็อย่างที่บอกไปครับก็คือเรื่องของความที่เรียกว่าความเกรียนที่
ครับ
เอาคืนกันไปเอาคืนกันมาในในวิธีที่ทั้งออกจะดูขำๆบ้างหรือว่านะ
คือ คือหาวิธีหาวิธีการที่จะเอาคืนกันนะครับทั้งสองบ้านใช่ไหมฮะ
นะใช่ครับ แล้วก็เอ่อเรียกเรียกได้เลยว่ากัดกันไปกัดกันมาแล้วก็บางวิธีก็ดูขำๆแต่บางวิธีก็เหมือนจะออกอืมลุกล้ำความเป็นส่วนตัว
อืม
มากขึ้นเรื่อย
ครับแล้วก็มีความรู้สึกว่า ส่วนที่ผมชอบนะ ชอบเวลายั่วยุกันอะ
ๆอ่า
เวลามองจากหน้าต่างอีกบ้านหนึ่งออกไปอีกบ้านหนึ่งเนี่ยแล้วก็มันจะทำหน้าทำตาทำท่าทางมายั่วยุกัน
นะก็ เอออยู่อยู่ข้างบ้านกันนี่เอง
<laughs> ใช่ใช่
ก็จะมีก็แผนการบางแผนการเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย นี่ลงทุนทำขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs>
เพื่อเพื่อเรื่องแค่นี้เนี่ยนะอะไรประมาณนี้ก็แต่ว่า
เออ ครับครับ
นะครับถึงแม้ว่า ภาพยนตร์เรื่อง Bad Neighbours เรื่องนี้เนี่ยจะนะเต็มไปด้วยมุกที่ออกจะอันตรายไปสักหน่อยก็อย่างที่บอกไปเรื่องเหล้าเรื่องกัญชาอะไรพวกนี้แต่ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ยังแฝงข้อคิดเอาไว้ด้วย
ครับ
มีทั้งเรื่องของ ความเป็นครอบครัวนะที่สมาชิกในครอบครัวเนี่ยเมื่อเริ่มโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนี่ยก็ต้อง รู้จักรับผิดชอบตัวเองแล้วก็
อืม
รับผิดชอบ ชีวิตของผู้อื่นด้วย
ครับ
นะส่วน ในฝั่งของนักศึกษาก็มีข้อคิดเรื่อง การใช้ชีวิตในอนาคต ก็เขาเป็นเด็กมหาลัยปีสี่แล้วไงเขาจะจบแล้ว
ครับ
ก็ต้องคิดเรื่องอนาคตได้แล้วว่า จะเอาแต่สนุกอย่างเดียว หรือว่าจะ เริ่มลดความสนุกลงบ้างแล้วก็หันไปเรียนเพื่อเตรียมตัวสำหรับอนาคต เตรียมตัวสำหรับชีวิตมหาลัยที่กำลังจะจบลงแล้วออกไปใช้ชีวิตจริงๆข้างนอกสักที
ครับ
แล้วก็จะมีเรื่องเนื้อหาเกี่ยวกับพวก มิตรภาพอะไรพวกนี้ในในบ้านเดลต้าไซด์ที่ แบบว่า ให้ความรู้สึกเหมือนเป็นพี่น้องกันนะ
ครับ
อะไรประมาณนี้
ครับคือในความแผลงในความเขาเรียกว่าบ้าบ้าบอบอบวมบวม
นะ ก็ก็จะมี
ของรุ่นพี่รุ่นน้องก็ยังมีความรักอยู่อืม
สายสัมพันธ์ ใช่ ก็สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ ถ้าเป็นในต่างประเทศจะใช้ชื่อว่า Neighbor เฉยๆ
ครับ
นะแต่ว่าพอมาเข้าไทยแล้วก็กลายเป็น Bad Neighbor ไปได้
เออสนุกดีนะฮะคืออย่าไปคิดมากนะดูหนังเรื่องนี้
นะใช่ครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็สำหรับคนที่ไม่ค่อยจะคิดอะไรมากเข้าเข้าไปดูเอาฮาอย่างเดียวแต่ว่าต้องระวังเรื่อง
นะครับ
พวกพาเด็กอะไรเข้าไปสักหน่อยบางมุกก็จะไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ก็ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบในภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือลูกลูกของตระกูลแรดเนอร์เป็นเป็นเด็ก เด็กตัวแบเบาะนะ
ครับ
ก็น่ารักดี
ครับ
นะครับสำหรับ ตอนตอน end credit เนี่ยก็นั่งดูเครดิตต่ออีกสักนิดนึงก็จะมี รูปเป็นคอลเลกชันอะไรของ ของน้องคนนี้เนี่ยเขาออกมาก็แต่ว่าภาพยนตร์หลัง end credit นี้ไม่มีครับไม่ต้องไปรอดู
<laughs> เออไม่มีเซอร์ไพรส์ช่วงท้ายนะ
อ่าครับผม
นะครับเออแต่น้องคนนี้น่ารักจริงๆ
ครับ
นะครับน่ารักมากนะครับ
ก็สำหรับ อ่าพูดถึงเรื่องสังคมอเมริกันกับสังคมไทยบ้านเรา
ครับ
ก็ สังคมอเมริกันเขาออกจะเสรีนะ ก็จัดปาตรงปาร์ตี้อะไรกันตามตามที่เราเห็นในภาพยนตร์ บ่อยๆ
ครับ
นะครับก็ ที่เฮ้ย มาจัดปาร์ตี้บ้านคนนั้นคนนี้แล้วก็เรียกเพื่อนมาเยอะกินกินเหล้าเมายานะอะไรประมาณนี้ก็ออกจะไม่เหมาะสม นะแต่ว่า ก็แสดงให้เห็นว่าบ้านบ้านเขาเนี่ยออกจะ อ่ามีมีความเป็นอิสระ มากกว่าบ้านเราในขณะที่บ้านเราเนี่ยเฮ้ยอย่างอย่างเช่น แม่ผมขอไป ปาร์ตี้บ้านเพื่อนนะอย่างเงี้ยก็บางทีก็จะไม่ให้ไป นะแต่ว่า ก็จะมีจุดร่วมที่เหมือนเหมือนกันคือคุณจะต้องโดนด่าแน่ๆถ้าถ้าไปทำความเดือดร้อนให้ บ้านอื่น
อันนี้เหมือนเหมือนกันทุกประเทศนะเหมือนกันทั่วโลก
ข้างๆบ้านใกล้เรือนเคียงใช่ใช่ครับก็เพื่อนๆของผมเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์เหมือนกัน
ครับ
ก็ไปกินเลี้ยงอะไรกันก็ไม่รู้คือ เพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยเขาจะไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนที่ แถวแถวอิตาลีนะแล้วก็เขาก็กินเลี้ยงส่งท้ายกัน
ครับ ครับ
นะก็เข้ามากินเลี้ยงในบ้านเพื่อนผมคนหนึ่งที่ อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกับผมนี่แหละ
ครับ
จนแล้วแล้วเสียงดังจนบ้านบ้านอื่นเขาต้องโทรเรียกยามมา
<laughs>
ในในขณะที่อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันแล้วเนี่ยผมไม่รู้เรื่องปาร์ตี้เลย
อืม
แปลกเหมือนกัน
ครับ
นะ ก็สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า อย่าคิดอะไรมาก ก็ปล่อยปล่อยหัวให้โล่งๆไว้นะครับแล้วก็ไปนั่งดูก็เอาฮา
ครับ
เอาฮาตรงๆเลย
ครับ
แต่ว่าอืมผมก็กำลังนั่งคิดอยู่ว่าถ้าถ้าเมื่อวานเนี่ย ไม่ใช่ภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วเปลี่ยนไปเป็นโอคูลัสเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นอ่าน่าดูนะ
ก็คือบรรยากาศในการเล่าวันนี้ก็คงจะเปลี่ยนไปเลยนะ
จะต่างกันแม้แม้แต่เพลงก็
แม้แต่ซาวด์แทร็กถูกต้อง
เออ
นะครับแต่โอคูลัสส่วนตัวแล้วผมก็อยากดูนะน้องเนยอยากดูไหม
อืม ก็ใช่ครับ
ค่ะก็ลองดูนะครับ
อ่าก็สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นอกนอกจากจะเอาฮาแล้วเนี่ยก็สาวๆก็ยังจะเข้าเข้าไปดูหุ่นของแซคเอฟรอนได้นะเพราะว่าเขามีอ่าซิกแพค
ครับ
ก็จะถอดเสื้อโชว์ตั้งแต่ต้นเรื่องยันท้ายเรื่องเลย
<laughs> เออ
ก็สามารถเข้าไปดูได้ก็ มีมีข้อคิดด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ยังเป็นฮาอยู่ดี
ครับ
ก็ โตใน ถ้าเกิดว่า วัยวัยมันผ่านไปแล้วไง ในวัยเด็กเนี่ยเราอาจจะสนุกแล้วแต่ว่าพอโตขึ้นเนี่ยเราก็ต้องเริ่มรู้จักรับผิดชอบขึ้นมาแล้วก็เริ่มอยู่กับครอบครัวนะครับผมก็โอเคแล้วครับจบแล้วครับ
ขอบคุณ ขอบคุณใครดี
สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ที่ที่ไปดูมาเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณ
ลืมได้ยังไง
เอส เอฟ Cinema สาขา Promenada เชียงใหม่
ครับ
นะครับ
ก็เชิญไปดูทุกอาทิตย์เลยนะฮะเราก็จะดูเสร็จแล้วก็ไม่ได้ดูเปล่าๆนะแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังนะฮะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ดียังไงสนุกยังไงมีจุดเด่นตรงไหนน่าดูตรงไหนแล้วก็จะชวนคุณผู้ฟังที่เป็นแฟนรายการของเรานะครับ
ครับ อ่า ครับดูดูเอาฮาจริงๆเรื่องนี้แต่ก็มีข้อคิดแฝงอยู่
ครับแล้วไปดูด้วยกัน นะครับ สัปดาห์หน้าถ้าโอคูลัสยังไม่ออกนี่น่าสนใจนะ
ครับ
นะครับน่าจะไปดูเพราะว่าดูแล้วดูน่าจะเป็นภาพยนตร์ในแนวที่ ดูจากภาพยนตร์ตัวอย่างนะ
อ่าเป็นภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับกระจก
นะฮะแล้วก็น่าจะสยองอยู่ในขั้นหลอน
อืม
นะฮะอันนี้น่าจะสนุกนะไม่ใช่เป็นผีเอาฮาแล้วก็วิ่งหนีกันไปทั้งเรื่องนะฮะนะครับเอาละครับขอบคุณนะฮะวันนี้ขอบคุณ
นะครับ
เอส เอฟ Cinema City สาขาพรอเมนาดาเชียงใหม่แล้วก็ขอบคุณน้องเนยวีรากรด้วยนะครับสำหรับภาพยนตร์ที่ชื่อ Bad Neighbor ชื่อไทยว่า
เพื่อนบ้านมหาบลัย
<laughs> อะไรขอบคุณครับ
นะ นะครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ช่วง Entertainment Talk คุยเรื่องกิน เที่ยวช็อปถูกใจ อัปเดตหนังฟังเพลงเพราะ ดำเนินรายการร่วมโดย คุณวีรากรลานาพันธ์